ดีเจต้องมา QC ด้วยตัวเองนะเนี่ยอุ้ยงามแท้ขึ้นมาจ้าค่ะฉันอยากได้หอมบัวหอมแบงเนี่ยไปขายอยู่แผงผักสันเอาหมดนี่เลยนะคะนานนั้นเจ๊ก็จองนานนี้ด้วยนะคะเอาหมดเลยนะคะอุ้ยผักคุณงามมากเลยค่ะลูกค้าถูกใจมากเลยนะคะเอาเบิดเลยนะคะ ผักจ้าผักจากสวนคุณมาท่าค่ะผักจากสวนคุณมาท่าค่ะโอ้ยกว่าสิฮอดตลาดจะเป็นลำบากให้ชีวิตแม่ค้าขายผักคือคอยนี่ กว่าสิฮอด ผักสดๆคุณมาท่าส่งตรงถึงปากคุณค่ะผักสดๆคุณมาท่าส่งตรงถึงปากคุณนะคะจำหน่ายที่ร้านเจ๊หมอนค่ะป๊าดติโทปลูกจังไหนมาปลูกงามกระดอกกระเดียแท้คุณมาท่าสะอ่อนไหลลูกค้าก็แห้งติดผักเล่านานแล้วเดี๋ยวผักไม่อันงามๆนี่แหล้วเนาะเขาว่างามไหลไปขี่เสหน้าให้แน่กับซีแมนนี่แหล้วเนาะ ผักไหมคะเวจี้เวจี้จากนานคุณมาท่าค่ะเวจี้จากนานคุณมาท่าจำหน่ายที่ร้านเจ๊หมอนนะคะมาเลยค่ะเดินมาเลยค่ะมาเลยค่ะ ผักนะจ้าผักนะจ้าผักงามๆนะจ้าจากพอเจ๊หมอนจ้าผักนะคะสวยๆเลือกก่อนเลือกก่อน
โอ้ยซื้อผักแน่จ้า
อีหลามคนผู้งามเอาผักบอ
ผักอย่างจ้า
ผักซีจ้างามงาม
ป้าคืองามขึ้นแม่ค่ะแท้จ้า
เอ้ยงามแล้วเนาะ
ขายจังไหนจ้า
อ๋อหำกำฟรีผักซีกำละ10จ้า
หาหำหำกับพี่
เอาไปเลย
จังหวัดจ้า
บาทขาดตัวบ่ต้องทอนออกไปรถอ่ะจ้ะ
อ๋อ ถุงเด็ก
บอมีรถโลกร้อน
อ๋อ
เอานี่น้ำบอโอเนียนเปอันนี้หอมแบงไม่แบ่งนะคะผักนะคะสวยๆค่ะเลือกเลยค่ะฮัลโหลขึ้นมาท่าค่ะอ๋อเจ๊อยากจะสั่งผักเพิ่มนะคะแต่ว่าให้เจ๊ขนใส่รถยู่น้ำมาจากต่างจังหวัดเจ๊ก็ไม่ไหวนะคะอ๋อติอ๋อก็บอกแต่แรกก็ได้ก็ได้ก็ได้ไปออกรถขนผักดีกว่า
A few moments later.
ตัดสินใจถูกต้องที่สุดแล้วเลยค่ะเจ๊หมอนที่มาถอยรถใหม่กับ Isuzu Siam City สาขาตลาดสี่มุมเมือง
สวัสดีค่ะพอดีว่าจะมาดูรถคันนี้นะคะ
โดดเด่นเตะตาด้วยรถ All New Isuzu D-Max Spark เครื่องยนต์ 3.0 DDI Blue Power กำลังสูงสุด 190 แรงม้า ช่วยพิชิตงานโหด จะขนของกี่รอบก็ไม่หวั่น ออกรถหลักหมื่น ขนเงินหลักล้าน บรรทุกอะไรก็ได้แบบจุใจ มาพร้อมกับรถคอกซิ่งโครงราชบุรี ล็อกฝาท้ายกันกระบะฉีก เพลา TCPY 32 นิ้ว แข็งแกร่งทั้งภายนอกและภายใน เงินก็หาได้ รถก็วิ่งดี สวยอึดถึกทนแบบนี้จัดไปเลยค่ะ เจ๊หมอน
เจ๊หมอนมีรถแล้วและคุณล่ะคะมีหรือยัง เอาไปค้นพักต่อก่อนขอบคุณค่ะ
ลูกค้าท่านใดที่จะออกรถสามารถแอดไลน์ Official
ความรักเราคมเมื่อตอนลมหนา
@isuzu Siam City หรือโทรสอบถามได้ที่ 027893003 แอดโลดจัดโลด
ว มองเห็นข้าวเบาสุกเหลืองสีทอง อายเคยให้สัญญา จะมาเกี่ยวข้าวกับน้อง ก่อนเดือน12ลมล่องคอยจ้องมองทาง